สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า บ่ได้เข้าครัวมาเมินเลยเน้อ วันนี้มาปะกับพ่อแม่พี่น้องแหมแล้วนะเจ้า กับเมนูต๋ำหน่อไม้ส้มนะเจ้า หรือว่าน้ำพริกน้ำหน่ออี้เนาะ ยำหน่อไม้ส้มอี้ก็ได้ ได้หลายจื่อนะเจ้าเนาะ มาผ่ออันวัตถุดิบหลักเฮาเลยเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นหน่อไม้ส้มเจ้า เฮาเอาไปต้มเนาะ ไปต้มหื้อเรียบร้อยแล้วก็บีบเอาน้ำมันออกนะเจ้าเนาะ อ่ะ ต่อไปมาดูเลยเจ้า อันนี้จะเป๋นพริกกับหอมขาว อันนี้เอาไปคั่วกับกระทะเนาะ หื้อมันหอมๆ หื้อมันสุกๆ เนาะ ตรงนี้ก็จะเป๋นหอมขาวเจ้า เฮาเอาต๋ำ แล้วเดี๋ยวเฮาจะเอา ตี้เฮาต๋ำอันน้ำหน่อเสร็จแล้วเฮาจะเอาไปจ่าวนะเจ้า จะใจ๊หอมตั๋วนี้เนาะ ตรงนี้จะเป๋นผักป้อมต้นหอมเจ้า เอาไว้โรย ไป ไปผ่อวิธีก๋านตำกั๋นเลย ขั้นตอนแรกก็ใส่พริกหอมขาวลงไปเลยเจ้า จริงๆ มันจะมีอันหอมแดงตวยเน่อ แต่ว่าบ้านแอดหมดเจ้า วันนี้นะ เลยบ่ได้ใส่สักกำ มา ตำเลย นี่เจ้า ตำพริกกับหอมหื้อมันแหลวๆ เลย เสร็จแล้วเฮาก็ใส่หน่อไม้ดองเนาะ หน่อส้มเฮาเนี่ยลงไป ถ้าใผชอบตี้มันแบบว่าแหลวๆ ละเอียดละเอียดเนาะ ก็ตำหน่อหื้อมันแหลวๆ ได้เลย แต่ว่าถ้าใผชอบแบบตี้มันเป๋นชิ้นอี้นะ ก็ตำหมอกปอดีปอดีก็ปอ นี่ นี่ตำได้สัก หื้อบ่ดีอะเจ้า แหลวสักหน้อยละ ใส่อูมามิลงไปเลย เกลือนี่เฮาบ่ต้องใส่เตื้อเน่อ เพราะว่าหน่อไม้ส้มเฮาเนี่ย มันอันจะมีรสชาติเค็มอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเฮาอันต๋อนเฮาไปจ่าว เฮาไปจิมผ่อเจ้า อ่ะ ต๋อนนี้เฮามาจ่าวกั๋นเน่อ เอาน้ำมันใส่ลงไปแล้วก็หอม หอมขาวตี้เฮาตำตะกี้เจ้า ใส่ลงไปเลย ใส่ตี้เฮาตำลงไปเลย อืม พอมาปะกับน้ำมันนี่มันตึงหอมขนาดเลยเจ้า บางตี้เปิ้นก็จะใส่น้ำป๋าฮ้าตวยเน่อ แต่ว่าอันบ้านแอดนี่บ่ใส่นะเจ้า มาเจ้า ตะกี้แอดจิมผ่อละ มันจ๋างหน้อยนึ่งนะเจ้า เฮาจะใส่น้ำป๋าลงไป แต่ว่าใส่ตัดขอบๆ ไปอีก มันจะได้หอมๆ นะเจ้าเนาะ ถ้าเฮาเอาน้ำป๋าหดอันขอบกระทะนี่นะ เสร็จแล้วก็คลุกเลย ตบท้ายด้วยผักป้อมต้นหอมลงไปเลย นะ สุกแล้วเจ้า กำนี้ปิดแก๊สเลย ตักใส่จานองค์ขลงเฮานี่เหมาะขนาด นี่นะเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้าสำหรับเมนูตำน้ำพริกน้ำนอนะเจ้าหรือว่าตำนอส้มยำนอส้มเนี่ยนะเจ้าเหมาะขนาดเลยนะเจ้าลองไปยากกันพอนะเจ้าวิธีการก็ง่ายๆเลยนะเจ้าสำหรับวันนี้นะเจ้าเพจอาหารเหนือบ้านเฮาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้า